Toxic positivity คือแบบความเป็นบวกที่อาจจะเป็นลบได้ ประโยคแรกคุณแม่ just think positive คิดบวกไว้สิเธอ
แต่คนพูดอ่ะไม่ใช่ คนพูดอ่ะที่พูดเนี่ยคือคิดลบอยู่
แบบ แบบคิดลบกับเขาเนาะถูกปะ
อ่าใช่
เหมือนให้จบอะ
อ่า
ก็เลยพูดคำนี้ไปถูกไหม
เขาหวังดีเหรอ
แต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องคิดบวกหรอกเราคิดตามความเป็นจริง
อืม
มันไม่ต้องคิดบวกให้มันเวอร์
อืม
เรามองตามความเป็นจริงอ่าแล้วเราก็ยอมรับมันว่าอ๋อจริงๆมันเป็นอย่างนี้
บางทีมันมันมันแย่อยู่แล้วอะแล้วมีมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า it could be worse
อืม
เฮ้ยมันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นะ แค่นี้มันก็พอแล้วป่ะอะไรอย่างเงี้ยเราจะปลอบเพื่อนคนนี้ยังไงดีให้มันแบบคิดอีกแบบหนึ่งคิดว่ายังไง
ฮะ <laughs> ไม่ต้องไม่มีละ
ไม่มีเนาะ
อ๋ออันนี้ work เหรอ
ไม่มีอันนี้อันนี้ work นะ
work ไหม
ไม่อัน อันนี้ work ดีแล้วนะแบบ
work work ก็คืออย่างเช่นอ่าอย่างเช่นผู้ชายทิ้งไปวันแต่งงาน
ดีอีกเนี่ย
เออ
ก็โชคดีที่มันทิ้งเราไปวันแต่งงานดีกว่าแต่งแล้วไปแล้วมันไปทิ้งเราตอนนั้นเรา
เออใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
บางทีก็ต้องหยุดก่อน
อ่า
อันนี้ที่คนชอบก็คือ everything happens for a reason
อืม
ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุผลของมันนั่นแหละ
มีเหตุผล ก็เป็นคำปลอบใจว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
อืม
เออแต่จริงๆก็คือบางอันก็ดีบางอันก็ไม่ดี
เออ ใช่ไหม มันไม่ดีอ่ะคุณแม่
ใช่แต่ว่าในเมื่อเราต้องอยู่กับมันไงเราก็ต้องหากำลังใจมา support ว่าเออมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ก็คือเหมือนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเรา
อืม อืม อืม
ถ้าเราจะต้องอยู่กับมันเราก็ต้องหาว่ามันดียังไงกับเราเพื่อที่ว่าเราจะได้ดำเนินชีวิตต่อไป
จะมีคนบอกว่าชอบแบบพูดว่า don't be so negative อย่าคิดลบมากไปสิแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่คนคิดลบนี่นี่ไม่ดี
อืม
แม่ถึงบอกว่าเอาแค่ความเป็นจริงพออย่าคิดลบเพราะคิดลบเนี่ยมันทำให้เราอะเศร้าหมองแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีใครอยากอยู่ด้วย
อืม อืม อ่า
ไม่ positive เกินไม่ negative เกินเงี้ย
ใช่ใช่
positive อันนี้มีคนจะชอบปลอบว่า just smile through it คือยิ้มเข้าไว้เธอแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม just smile
เออหรือว่าแค่ยิ้มเองนะแกเห็นไหมบ้านโดนยึด smile
อืม
ผัวทิ้ง smile
<laughs>
เห็นปะเงินหมดตัว smile
แต่จริงๆแล้วอะนะเวลาเรายิ้มเราอย่ายิ้มเยอะ
อ๋อเดี๋ยวตีนกาขึ้นนะ
ไม่ใช่เวลาที่แม่บอกว่ายิ้มเนี่ยก็คือยิ้มมุมปาก
อ่า
เพื่อเวลาที่เราคลายกล้ามเนื้อเรานึกนะเวลาเราเรานะเรานึกว่าเนี่ยคิ้วเราขมวดอยู่ใช่ไหมเวลาเราเศร้าใช่ไหมเรานึกเราคลายกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อเราจะคลายหมดก็แต่เมื่อเรายิ้มน้อยๆอ่ะยิ้มเยอะไป
นะ
เนอะ
เยอะไป
ใช่ไหมอ๋ออ๋อโอเค
ยิ้มมุมปากยิ้มนิดๆคือยิ้มเพื่อคงสภาวะคลายกล้ามเนื้อ
อืม
อ่า
อันนี้แบบสมมติบ้านบ้านหายไปละอืม
หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลาย
อย่างน้อยก็มีรถมอเตอร์ไซค์
อืมอย่างน้อยเดี๋ยวก็ยังมีชีวิตอยู่